คัมภีร์ธรรม กึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ณ สวนธรรมิกราช ในค่ำคืน ของวันสมโภชหอธรรมไตรปิฎก ในเวลา 49 นาทีของเช้าวันใหม่ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้มีโอกาส นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนา ที่จะเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ในข้อธรรมบทที่ 12 เรื่อง พิจารณา ถึงการ ที่เรานี้ จะต้องเอาชนะต่ออุปสรรคที่มาทดสอบเรานะเจ้าค่ะ คือว่า ลูกคิดว่า ทุกคนก็คงจะ ต้องเผชิญผ่านพ้นกับอุปสรรคปัญหาต่างๆของแต่ละบุคคล ยากง่าย ตาม รูปแบบชีวิตของแต่ละคน แต่เราทุกคนต้องมีบททดสอบอยู่แล้ว ทีนี้ ลูกจึงปรารถนาจะขอถึงพระพุทธองค์ โปรดจงเมตตา แสดงธรรมเรื่อง การพิจารณาอย่างไร ให้เราสามารถ เอาชนะต่ออุปสรรค ที่มา ทดสอบ ตัวของเราได้นะเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจพิจารณาธรรม ตามนี้นะพระยาธรรม การที่เรานี้ จะสามารถที่จะเอาชนะ บททดสอบได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่งลูก ว่าเราจะต้องฝึกฝนตน ให้เป็นผู้รู้ ผู้เข้าใจ ในเหตุในผล ในสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้น ในระดับหนึ่งก่อน เพราะถ้าหากว่าเรา ไม่รู้ไม่เข้าใจตามความเป็นจริง เช่นเรื่องกฎแห่งกรรม สิ่งที่ส่งผลมา เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเคยทำไว้ หรือ เรื่องของกิเลสตัณหา ที่เขาก็มีอยู่ ควบคุมอยู่ ครอบงำอยู่ เรานี้ จะต้อง รู้เท่ารู้ทัน สิ่งทดสอบจาก กิเลสตัณหาเหล่านี้ ซึ่งคือความหลงความรัก ความโลภและความโกรธทั้งหลายนั่นแหละลูก เราจะต้องพิจารณา ถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ให้เป็น พิจารณาให้ได้บ้าง ถึงแม้จะไม่ได้ทั้งหมดอย่างแจ่มแจ้ง แต่อย่างน้อยก็ให้ได้บ้าง และเราก็ควรที่จะมีฐาน ของสมาธิ มีฐานจิตที่ตั้งมั่นด้วยความสงบ ให้มีสติมีความรู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริงบ้าง ควรที่จะฝึกฝนตน ให้อยู่ในฐานของการ ทำความดีเป็นคนดี เราควรที่จะฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ ให้เป็นฐานระดับ ของการที่เรานี้ จะสามารถ รู้เท่ารู้ทัน เหตุต่างๆทั้งหลาย สิ่งต่างๆทั้งหลายในประมาณหนึ่ง ที่พอจะทำให้เรา เห็นช่องทาง ได้บ้าง จึงควรฝึกฝนเช่นนี้ก่อน แล้วจึงค่อยพิจารณาตาม ขั้นตอนต่อไปนี้ ทั้งหมด4ขั้นตอน ซึ่งประการที่หนึ่งนั้น เราจะต้องเป็นผู้รู้พิจารณาว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เหตุต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เรื่องราวเหล่านั้น เกิดขึ้นเพราะอะไร เช่นเกิดขึ้น จากผลกรรม ที่เราเคยก่อเคยทำเอาไว้อย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าเกิดขึ้น เพราะว่า มันจะต้องเป็นแบบทดสอบ ที่เราต้องทำให้ข้ามให้ผ่านไปให้ได้ เกิดขึ้น เพราะว่าเรานี้ ยังทำข้อสอบข้อนี้ ไม่ผ่านไม่ได้เสียที จึงต้องทำข้อสอบข้อนี้ ซ้ำๆเดิมๆหรือเปล่าเช่นนี้เป็นต้น คืออย่างน้อย ก็ให้เราได้รู้ถึงเหตุ รู้ถึงผล รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นจากอะไร นี่ก็คือประการหนึ่ง ที่เราควรทำให้แจ้งในเรื่องนั้นๆ เพราะถ้าหากว่าเราแจ้งในเรื่องนั้นแล้ว เราก็จะสามารถ ที่จะรู้และเข้าใจในเหตุนั้นเรื่องนั้น จนสามารถที่จะหาทางออกหาวิธีแก้ไข และข้ามมันไปได้ลูก ในที่สุด เราก็จะชนะต่ออุปสรรค สิ่งทดสอบเรื่องทดสอบเรื่องนั้นได้เอง ต่อไปประการที่สอง เราควรที่จะฝึกฝนตน ให้รู้เช่นนี้ว่า สิ่งเหล่านั้นเรื่องราวนั้น เกิดขึ้น เพื่ออะไร เกิดขึ้นเพื่อให้เรา ได้ชดใช้เวรกรรมเก่าของเราอย่างนั้นหรือเปล่า เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้เรานี้ ได้ทดสอบความโลภโกรธหลงในตัวของเรา กิเลสตัณหาความยึดมั่นถือมั่น ในตัวของเรา อัตตาตัวตนความลุ่มหลงเหล่านั้นหรือเปล่า หรือว่าสิ่งเหล่านั้น เกิดขึ้นเพื่ออะไร เราดูให้รู้ให้เห็น เหตุและผล ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าเกิดขึ้นเพื่ออะไรแล้ว เราก็จะเข้าใจ ว่าทำไมมันจึงต้องเกิดขึ้น หรือว่ามันเกิดขึ้น ตาม เหตุตามระบบของ กฎธรรมชาติ เช่นกฎของความไม่เที่ยงแท้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ต้องดับไป หรือกฎแห่งกรรม คือทำสิ่งใดไปได้สิ่งนั้น เกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ กฎแห่งกรรมเรียนรู้กฎของความไม่เที่ยงแท้ด้วยตัวของเราเองอย่างนั้นหรือเปล่า คือประการที่สอง ให้พิจารณาให้เห็น ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่ออะไร เรารู้เหตุรู้ผลว่าเกิดขึ้นเพื่ออะไร เราก็จะเห็น สิ่งเหล่านั้นว่า ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แก่เรา เมื่อนั้น จิตใจของเราก็จะไม่อ่อนแอไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค บททดสอบต่างๆเราก็จะลุกขึ้นสู้ และในที่สุด เราก็ย่อมที่จะสามารถชนะต่ออุปสรรคปัญหาบททดสอบเหล่านั้นได้เองนั่นล่ะพระยาธรรมเอ่ย และต่อไป ประการที่สาม เราจะต้องมองให้เห็นประโยชน์ในสิ่งที่เกิดขึ้นลูก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ในความเป็นจริงแล้วก็เหมือนมีด ที่มันมีทั้งสองด้าน ขึ้นอยู่กับว่าเรา จะใช้เป็นหรือเปล่า จะเอาไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์หรือเกิดโทษแก่เราเท่านั้น ลูกเอ๋ย เมื่อเราเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในอุปสรรคปัญหา หรือบททดสอบนั้น เราก็จะรู้และเข้าใจและจะขอบคุณ ที่สิ่งนั้นเกิดขึ้น ช่วยทำให้เรา ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดี ในความเป็นจริงแล้ว ก็ล้วนแล้วแต่มีทั้งโทษและประโยชน์อยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละลูก ขึ้นอยู่กับว่าเรา จะมองเห็นโทษหรือเห็นประโยชน์ เราจะมองด้านไหนมุมไหน เราจะเลือกที่จะคิดเช่นไร หลายครั้ง ที่เรื่องดีๆเกิดขึ้น แต่เมื่อการเวลาผ่านไป เรื่องราวดีๆนั้นกลับทำลายเราได้อย่างยับเยิน ทำให้เราแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน เจ็บปวดทุกข์ทรมานเพราะเรื่องราวนั้น และหลายครั้ง ที่ก็มีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้น ทำลายจิตใจของเรามาก แต่เมื่อการเวลาผ่านไป เรื่องราวเรื่องนั้นสิ่งนั้น กลับกลายเป็นของดีสำหรับเราเสียอีก คือกลับทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ยอมรับความเป็นจริงได้มากขึ้น อดทนได้มากขึ้น ฉลาดมากขึ้น กลับทำให้เรานี้ เข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้ จนทำให้เราสามารถอยู่เหนือทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคนเรานั้น มันย่อมมีทั้งมุมที่บวกและลบ แต่ไม่ว่าจะบวกหรือลบ ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา หากเราเลือกที่จะมองอุปสรรคปัญหาบททดสอบทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ เข้ามาฝึกฝนเจรไน ทำให้เรานี้สามารถ ที่จะข้ามผ่าน ข้อทดสอบ ของชีวิตในวัฏสงสารนี้ได้แต่ละด่านอย่างเข้มแข็ง เราก็จะขอบคุณ สิ่งเหล่านั้นและไม่รู้สึก ที่จะต้องกลัว อะไรกับสิ่งเหล่านั้นเลย ก็จะทำให้เรานี้สามารถ ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาสิ่งทดสอบต่างๆเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่กลัวที่จะพ่ายแพ้ต่อมันเลย เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ลูกควรพิจารณาให้เห็นถึงประการที่สี่เช่นนี้ว่า จะต้องพิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริงว่า ในความเป็นจริงแล้ว อุปสรรคปัญหาณวันนี้สิ่งที่เจอในวันนี้ มันยังเป็นสิ่งที่เล็กน้อย เพราะในความเป็นจริงแล้ว โลกใบนี้วัฏสงสารนี้ ยังมีสิ่งที่ ทุกข์มากกว่านี้ ปัญหาใหญ่กว่านี้ อุปสรรคหนักกว่านี้ สิ่งที่เราจะเจอต่อไปข้างหน้า ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องเผชิญผ่านพ้น ซึ่งถ้าหากว่า เรื่องเล็กๆแค่นี้ เราไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ แล้วเราจะอยู่อย่างไร ในวัฏสงสารนี้ได้ยังไม่ทุกข์เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ การฝึกฝนจิตใจของเรา ให้เข้มแข็ง ให้สามารถเรียนรู้ และชดใช้วิบากกรรม ฝึกฝนตนให้แข็งแกร่งเข้าใจตามความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ตั้งอยู่และดับไปในวัฏสงสารนี้อย่างรู้ตื่น เรามีหน้าที่ ทำข้อสอบอย่างเดียว โดยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องข้อสอบเลย และสิ่งที่เรา พอจะทำได้ที่จะเป็นเครื่องช่วยเราก็คือ ทำความดีให้มาก ฝึกฝนความดีให้แข็งแกร่งแข็งแรง เมื่อเราทำความดีมาก ฝึกฝนความดีของเราจนแข็งแกร่งแข็งแรงแล้ว เราก็ย่อม ที่จะสามารถ มีฝ่ายที่ดีช่วยให้เรามีโอกาสที่จะชนะ อุปสรรคปัญหาบททดสอบเป็นขั้นๆไป จนถึงซึ่งความ สำเร็จในการชนะอย่างถาวร ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เมื่อเจออุปสรรคปัญหา เรามองว่าอุปสรรคปัญหาข้างหน้านั้นใหญ่กว่านี้ และไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือก และต้องเผชิญผ่านพ้นอย่างเดียว ท้อก็ต้องผ่านทุกข์ก็ต้องผ่าน แพ้ก็ต้องโดนเขารังแกเช่นนี้อยู่ล่ำไป เรามีทางเลือกเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น ก็คือฝึกฝนตนอบรมตน ทำให้ตนเข้มแข็ง และจะต้องแกร่งยิ่งกว่าอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น โดยการฝึกฝนตนอยู่ในกรอบ ของศีลธรรมสมาธิและปัญญา ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเรานี้ฝึกฝนตามพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ประกาศชัยชนะ ต่อวัฏสงสารหมู่มารกิเลสตัณหา ประกาศความเป็นอิสระ อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้แล้วเป็นแน่แท้ เราก็ย่อมมีโอกาส ที่จะชนะได้อย่างถาวรมั่นคง ฉะนั้นเราก็มีหนทางแล้ว เราเพียงแค่ ฝึกจิตของเราให้เข้มแข็ง ให้รู้ตื่นตามคำสอน ฝึกฝนตนให้เห็นตามรู้แจ้งตาม เราจะรู้เท่ารู้ทัน สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงว่า สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร เราก็จะรู้ตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่ออะไร เราจะรู้ตามความเป็นจริงว่า เราได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นบ้าง แล้วทีนี้ เราก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วคลื่นทุกข์ในมหาสมุทรทะเลทุกนี้ ย่อมมีมาไม่รู้จบ คลื่นเล็กคลื่นใหญ่มีพัดกระหน่ำเข้ามา เป็นธรรมดาปกติอยู่แล้ว เรามีหน้าที่เพียงแค่ สร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองของตนนี้ ให้แข็งแกร่งแข็งแรงที่สุด เพื่อข้ามทะเลทุกเท่านั้นคือการมีกรอบ ของศีลธรรมสมาธิและปัญญา ฝึกฝนตนให้อยู่ในกรอบของสี่ย่างก้าวนี้ ทำความดีอย่างแข็งแกร่ง มั่นคงมุ่งตรงต่อความหลุดพ้น เราจึงจะมีโอกาส ที่จะชนะได้ ฉะนั้นเส้นชัยของเราก็มีแล้ว คือการข้ามฝั่งแห่งทะเลทุกข์ บุคคลผู้นำทางเราก็มีแล้ว คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนทางก็มีแล้ว คือการฝึกฝนตนอยู่ในเส้นทางแห่งศีลธรรมสมาธิและปัญญา เรา ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวล นอกจากตัวของเรา จะต้องเข้มแข็งรู้ตื่นและฝึกอยู่ในกรอบเหล่านี้ให้ได้เท่านั้นเอง เพียงแค่เกาะ ศีลธรรมสมาธิปัญญาให้แน่น ฝึกฝนตนตามรอยทางขององค์พระพุทธเจ้า ที่สอนเอาไว้ ซึ่งก็มี ดวงจิตมากมายที่ทำตามได้คือองค์พระอรหันต์ทั้งหลาย เราก็ไม่ได้ เป็นบุคคลผู้ต้อยต่ำจนเกินไป อย่างน้อยเราก็ฟังธรรมรู้เรื่องเข้าใจ ทำความดีได้ในระดับนี้แล้ว เราก็แค่มุ่งหน้าต่อไป สู้ยังไงก็ต้องสู้เพราะไม่มีทางเลือก เราก็จะสามารถ ที่จะชนะ ต่ออุปสรรคปัญหาบททดสอบต่างๆได้เองนั่นละพระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้วหรือยังเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่ถ้าหากว่าเรา จะเอาชนะบททดสอบได้ เราจำเป็นต้องมีความรู้ในระดับของขั้นต้นก่อน คือรู้ตามความเป็นจริงและมีพลังของจิต ด้วยการมีสมาธิบ้าง ทีนี้เราก็ค่อยพิจารณาตาม4ประการที่พระพุทธองค์ทรง ชี้ทางบอกทางมาว่า เราจะต้อง รู้เหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เราจะต้อง รู้ว่าเหตุนั้น เกิดขึ้นผลนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร เรานี้ เมื่อรู้แล้วว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็ต้องรู้ว่าเกิดขึ้นเพื่ออะไรด้วย เมื่อรู้ว่าเกิดขึ้นเพื่ออะไร เราก็ควรจะรู้ว่าเกิดขึ้นแล้วมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง และเราก็ควรที่จะรู้อีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้แต่ที่จริง มันเป็นเรื่องเล็กมาก ถ้าเทียบกับในวันหน้า และเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรทั้งหมด นอกจากจะต้องฝึกให้ตนแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไป เท่านั้นเรามี เพียงแค่หน้าที่ของการทำความดี ให้จิตใจของเราเข้มแข็งพอที่จะสู้รบปรบมือ กับอุปสรรคปัญหาบททดสอบเหล่านี้ได้เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์เลือกทางอื่นใด แล้วก็มีองค์พระพุทธเจ้า มีหนทางให้เรา ได้เป็นที่พึ่งอยู่แล้ว เราก็แค่ตั้งใจ แล้วก็เข้มแข็งก็พอ เราก็จะชนะได้ ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ที่ลูกนั้นตั้งใจฟังจนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ลูกก็ลองน้อมไปปฏิบัติตามให้เกิดผล แล้วลูกก็จะเข้าใจละเอียดยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ